สวัสดีครับผมช่างโรจน์ ปราจีนนะครับก็วันนี้ ลูกค้ามา remap นะครับ มาฟังเสียงครับอันนี้ทำมาจากข้างนอกครับลูกค้าทำมาจาก ข้างนอกนะครับ56นะครับ ก็ remap ได้ครับมาแก้ปัญหาได้ครับ เราช่างเหมือนกันนะแก้ไขกันได้ครับผมไม่มีปัญหานะครับ ก็จะไม่พูดที่ร้านนะครับอันนี้รถมันไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่ามา remap เฉยเดี๋ยวจะเป็นประเด็นกันอีกครับ ว่า แก้งงแก้งานไม่ใช่นะครับลูกค้าเขามา remap เฉยนะครับก็เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผม ใช่เนาะ56ครับผมไม่แน่ใจว่าวาล์วอะไรนะครับแต่ว่าวิ่งค่อนข้างที่จะดีครับวิ่งดีเลยแหละนะครับแล้วก็เจอ remap อีกปลดรอบอีกครับ 1,300 รอบ เนี่ยครับแน่นมากครับ56ครับ ลูกค้าเดินหอไปนะวันนี้ แต่เสียงลูกยางคลัตช์ค่อนข้างที่จะดังครับผม ถ้าภายนอกค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ ก็มา ฟังเสียงครับ แจ๋วครับ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ